สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าโอ้โหอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้เหมือนว่าแฟรงค์แลมพาร์ดครับจะมาเป็นกุนซือขัตทัพของสิงห์บลูเชลซีจนจบฤดูกาลนี้เลยนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงกันแล้ว เราต้องบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาคุมสิงห์บลูเชลซีมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเมื่อสองนักข่าวคนดังอย่างฟราบิซิโอโรมาโนแล้วก็เดวิดออนสตีนเนี่ยรายงานไปในทางเดียวกันเลยแหละบอกว่าการเจรจาใกล้บรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับ เชลซีคือปลดแกรมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและกำลังดำเนินการคัดเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่และตอนนี้กำลังจะได้แฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาคุมทีมอีกครั้งแบบชั่วคราวนะครับจนกระทั่งถึงจบฤดูกาลนี้เลยทางนักข่าวอย่างออนสตินครับบอกว่าข้อตกลงใกล้บรรลุแล้วหลังเราได้เห็นแฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามาชมเกมอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในแมตช์ที่เสมอกับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทางฝั่งของฟราบิซิโอโรมาโนครับยืนยันเลยบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยพร้อมรับงานแน่ๆตอนนี้เหลือแค่รอไฟเขียวจากบอร์ดบริหารแค่นั้นเอง แลมพาร์ดถือว่าเป็นเด็กสโมสรที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะในฐานะนักเตะก่อนจะกลับมารับงานคุมทีมระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และปัจจุบันว่างงานอยู่ครับหลังถูกเอเวอร์ตันปลดพ้นตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ว่ากันว่าการกลับมาของแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นแผนระยะสั้นนะครับระหว่างรอกุนซือตัวจริงสำหรับแผนสร้างทีมระยะยาวซึ่งตอนนี้รอเลนสจวตแล้วก็พอลวินสแตนลีย์ครับสองผู้อำนวยการกีฬาของเชลซีกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมเลยเพื่อให้ชอตบูลี่แล้วก็เบดัดเอ็กบาลีสองเจ้าของทีมเป็นผู้ตัดสินใจนะครับในช่วงที่ผ่านมาเดลแลนติกเองก็เคยรายงานบอกว่าโรเบโตเดซบี้ครับกุนซือของไบรตันไม่ได้อยู่ในข่ายพิจารณาตัวเต็งจะเป็นหลุยส์เอริเก้แล้วก็ยูเลียนไนเกอร์มันส์ครับสองกุนซือที่ว่างงานอยู่หลังจากที่เอริเก้เนี่ยแยกทางกับทีมชาติสเปนแล้วก็ยูเลียนไนเกอร์มันส์ครับถูกไบเยิร์นมิวนิกปลดนะฮะต้องมาตามครับตอนนี้กลายเป็นว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะมาคุมทีมให้จบฤดูกาลนี้ไปก่อนนะครับมาชั่วคราวจะเป็นยังไงล่ะครับแบบนี้แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับแฟรงค์แลมพาร์ดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม